ล่าสุดเกิดอีหยังขึ้น ป๋าอำนาจ นามวงศาออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ พ่อใหญ่คำผานแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิม
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพ่อใหญ่ผานคนโกสุริโยบ้านทาพี่น้อง มีแต่ตั้งง่วงไปหน้าว่าตั้งแต่ดึก
ว่าตั้งแต่ดึกง่วงไปหน้าบ่แม่นบ่ อ้าว เกิดอะไรขึ้น ป๋าอำนาจ นามวงศาออกมาเคลื่อนไหวพี่น้อง มีการโพสต์รูปหลานสาวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในชุดสีส้ม พ่อใหญ่คำผาน ส้มจี๊ด ส้มจี๊ดนี่ล่ะ น่าสิเป็นรูปที่น้องขึ้นทำการแสดงเมื่อคืนนี่เนาะ
แล้วใส่แคปชั่นว่าจังไหน
บ่เขียนหยังจักแนว <laughs> บ่มีแคปชั่นอีหยังจักแนว โพสต์รูปอย่างเดียว
แฮชแท็ก
บ่มีหยังจักแนว
โพสต์รูปซื่อๆ
อ้าว เกิดอะไรขึ้น FC แฟนคลับงงงวยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่รู้ว่าป๋าอำนาจลาวคิดอีหยังอยู่ ลุงอำนาจลาวคิดอีหยังอยู่จังซี่แหม แต่จังใดก็ตามน่าสิคิดฮอดหลานสาวนี่ล่ะ พ่อใหญ่คำผาน แม่นบ่ล่ะ บ่เว้าหลายคือว่าโพสต์รูปเลย แม่นบ่ล่ะ
แล้วมื้อนี้ป๋าเพิ่นไปไสน้อบัดทีนี้
อ้าว สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ป๋าอำนาจ นามวงศา เข้าไปส่องล่าสุดนี่เพิ่นไปเฝ้าคุณย่าที่โรงพยาบาล มื้อเช้านี้เฮาก็อัดคลิปสู่พี่สู่น้องฟังแล้ว สำหรับป๋าอำนาจ นามวงศาออกมาเคลื่อนไหวเนาะพี่น้องเนาะ นั่นก็คือคุณย่าสุภาพเพิ่นบ่สำบาย น่าสิเป็นเกี่ยวกับปวดหลัง ปวดกระดูกอีหยังประมาณนี้ล่ะพ่อใหญ่คำผาน
ปวดหลัง หลายมื้อแล้ว คุณย่าปวดหลังหลายมื้อแล้ว
นั่นล่ะ FC แฟนคลับก็ส่งกำลังใจกันหลายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นแอดมิทที่โรงพยาบาลราชพฤกษ์ติ แม่นบ่ เห็นออกมาเคลื่อนไหวเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ หรือว่านี่สิเป็นเหตุผลที่ลุงอำนาจออกมาโพสต์รูปลูกสาวหรือหลานสาวบ่ จังซี่นะ เพราะว่าวันนี้ป๋าอาจสิเฝ้าคุณย่าอยู่โรงพยาบาลก็ได้ เจ้าของบ่ได้ไปทางเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ด้วยความคิดฮอดคิดถึงก็อาจสิเฮ็ดจังใดน้อจังซี่แหม
โพสต์รูป เบิ่งรูป
โพสต์รูปเอา
คือว่าเขาไปเบิ่งรูปหลานสาว เบิ่งแล้วก็อดบ่ได้ก็เลยโพสต์แม่นบ่ แต่ว่าหังบ่ได้เขียนแคปชั่นอีหยัง แต่เชื่อว่าความคิดถึงนี่ล่ะ พ่อใหญ่คำผานที่เฮ็ดให้ตัดสินใจออกมาโพสต์แบบนี้เนาะ นี่ล่ะเพิ่นว่าพ่อใหญ่คำผานอีหยังก็ตั้งแต่กี้ FC แฟนคลับว่าเสือยิ้มยากบ่
เสือยิ้มยาก
บ่เว้าหลายแต่จริงใจจังซี่แหมเอา
ครับ
สิจังใดก็ตามเนาะพี่น้องเนาะ ก็ส่งกำลังใจนั่นล่ะ บ่ว่าสิเป็นเทิงหลานสาวเทิงลุงอำนาจนั่นล่ะ มื้อนี้ก็ส่งกำลังใจกันไปสำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
ลุงอำนาจเพิ่นก็ออกมาเคลื่อนไหวกำลังใจคืนนี้ครับ วันที่ 27 พี่น้อง วัดการะโก ติพ่อใหญ่ผาน ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไป แต่ว่าป๋าอำนาจเพิ่นก็มีการส่งกำลังใจ ส่งกำลังใจคืนนี้ครับ เพิ่นว่า
ครับ
อ่ะ เป็นจังใด
หลายๆ คนอยากฮู้เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าพ่อใหญ่คำผานไปพ้อทั้งคู่เนาะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นลุงอำนาจแล้วก็
ค่ะ
คุณป้าลำพันธ์ เหลาหยง ภรรยาสุดสวยของเพิ่น
ค่ะ
ข้อยอยากสัมภาษณ์จักเทื่ออยู่ อีหลี
สัมภาษณ์ว่าจั่งใด
สัมภาษณ์ว่าระหว่างลุงอำนาจกับป้าลำพันธ์ ไผจีบไผ
คาใจว่าซั่นเถาะ
คาใจ
คาใจแฮงแม่นบ่
เออ เพราะว่าป๋าอำนาจนี่ ถ้าเพิ่นสิเว้า เพิ่นสิโพสต์อีหยังจั่งซี้ คือคล้ายๆ กับผู้ชายขี้อายจั่งซี้แหม คล้ายๆ เพิ่นสิบ่ใคร่บอก แบบว่า
บ่ค่อยเว้าหลาย
คิดฮอดก็บ่กล้าโพสต์ว่าคิดฮอดจั่งซี้แหม ก็เลยอยากฮู้ว่าสรุปว่าลุงอำนาจจีบป้าลำพันธ์ หรือว่าป้าลำพันธ์จีบลุงอำนาจ หม่องนี้เดี๋ยวรอ Mungkorn Esarn สิไปสัมภาษณ์ แต่ว่าต้องสัมภาษณ์คู่เด้
แม่นบ่
เออ
ต้องสัมภาษณ์พร้อมกันว่าซั่นเถาะ
แม่น
เอา จั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้สำหรับป๋าอำนาจ นามวงศา เพิ่นก็ได้มีการออกมาโพสต์เป็นวิดีโอสั้นๆ คือกัน เป็นรูปที่หลานสาวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ล่ะ ขึ้นทำการแสดง ขึ้นร้องเพลงว่าซั่นเถาะ
ครับ
เอา เป็นจั่งใดเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก FC แฟนคลับ แฮชแท็กอุ๋งอิ๋งว่าซั่น เป็นรูปหลานสาวขึ้นทำการแสดงร้องเพลง
ก็แฮชแท็กเนี่ยเถาะเว้ย <laughs> เออ เอา นั่นล่ะพี่น้อง ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆ คนก็ไป สิว่าจั่งใดล่ะ หาซื้อไว้แล้ว
อีหยังล่ะ
โชคลาภ
โชคลาภ
เออ ข้อยเข้าไปแล้ว แอดมินน้อย ไปหามา
ค่ะ
เบิดตลาดพี่น้อง เชื่อบ่ ข้อยได้ใบเดียว
ได้ใบเดียว
ได้ 18 มาหนึ่งใบพี่น้อง แล้วมีการแบ่งกันพร้อมเด้ เป็นหวยชุด เออ ชุดสองใบ แบ่งกันกับ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งมา เอากันผู้ละใบ เออ ว่าง่ายๆ ว่าใจตรงกัน
อ๋อ เออ ก็ได้แบ่งกัน
แม่น ผู้ขายลอตเตอรี่ว่าเหลืออยู่ใบเดียว
โอ้ ซั่นบ่ฉีกปันเคิ่งกันโลดติ ฉีกปันเคิ่งกันก็สิบ่ได้
ที่จริงเพิ่นก็อยากได้สองนั่นล่ะ ข้อยก็บ่ยอมคือกัน ข้อยก็เห็นอยู่นี่แหม ข้อยก็สิเอาเนาะ ได้ผู้ละใบ
ได้ผู้ละใบ
แล้วก็เว้ากันแล้ว
ว่า
ถ้าได้รางวัลที่ 1 เจ้าจ้างสาวน้อยเด้อ เออ มื้อหนึ่งข้อยจ้างมื้อสอง
โอ้โห
เอามาสองมื้อเลย
จ้างผู้ละมื้อว่าซั่น
แม่น บ่ออกกันเด้ บ่ออกกัน จ้างคนละงานเลย
จ้างคนละมื้อเลย
แม่น แต่ว่าเอาต่อกันเลย <laughs> เท่ว่าจะว่า โอ้ย สาธุ ถืกอีหลีได้แม่
เออ เอาจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะสำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็ความเคลื่อนไหวของป๋าอำนาจ นามวงศา ว่าซั่นเถาะ เข้าไปเบิ่งภาพบรรยากาศมื้อนี้ ป๋าอำนาจเพิ่นกะสิเมื่อยอยู่ดอก พ่อใหญ่คำผาน เพราะว่าเห็นว่าเดินทางจากงานเมื่อคืนเนาะเมื่อคืนงานอยู่สุรินทร์แม่นบ่
ครับ
เดินทางมาที่บ้านแพงร่วมเท่าไหร่ล่ะ ประมาณ 300 กว่ากิโลบอกเพิ่นว่า ก็บ่ทันได้พักผ่อน แล้วก็ไปเฝ้าคุณย่าสุภาพต่อที่โรงพยาบาลว่าซั่นเถาะ
ครับ
อ่ะ ก็ส่งกำลังใจกันไป
ฟ้าวส่วงฟ้าวเซาเนาะ
แต่เชื่อว่ากำลังใจดีอยู่ดอก เพราะว่าเขาไปเบิ่งภาพบรรยากาศแล้วลูกหลาน
หลายแม่นบ่
ลูกหลานหลาย ไปให้กำลังใจหลาย เทิงลูกไผ่จังซี่แหม คือจังซ้อนุช น้องลำเพลิน น้องลำแพงจังซี่ก็ไปเยี่ยมคุณย่าคือกัน จังซี่แหม อ่ะ จังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ถึงแม้จะไม่พูดพ่อใหญ่คำผาน แต่ว่าเพิ่นโพสต์รูปหลานสาวออกมาแบบนี้ หลายๆ คน FC แฟนคลับเข้าใจตรงกัน
ครับ
คือความคิดฮอดนั่นแหละพี่น้อง
อย่างน้อยๆ ป๋าก็ยังโพสต์เป็น
เอา <laughs> จังได๋จังว่าซั่น
ข้อยโพสต์บ่เป็น
พ่อใหญ่คำผานบ่โพสต์เลยว่าซั่น
ข่อยโพสต์เฟซบุ๊ก ที่ว่าข่อยบ่เล่นเฟซบุ๊กบ่แม่นพี่น้อง ผมเล่นเฟซบุ๊กบ่เป็น
บ่เล่น
แม่น
บ่เล่น บ่พยายามทำความเข้าใจว่าซั่นเถาะ
ที่จริงแล้วผมโพสต์เด้ ผมโพสต์รูปภาพเอย โพสต์อันนั้นอันนี้เอย มาแล้วประมาณจัก 7 ปีพี่น้อง
แนวใด แนวใด
ข่อยก็นึกคือกันว่าคนคือบ่ไปกดไลค์กดแชร์ให้ข่อยแน่
เป็นหยังล่ะบัด
เขาว่ามันเป็นส่วนโตพะนะ
โอ้ ตั้งส่วนโต โพสต์แล้วก็ตั้งส่วนโตไว้
ข่อยบ่ได้ตั้ง
บ่ให้ผู้ใดเห็นเลยว่าซั่น
ข่อยบ่ได้ตั้ง
มันเป็นจั่งใดคะ
ข่อยก็กดโพสต์ธรรมดานี่แหละ ข่อยก็ยังแปลกใจว่าคือบ่มีผู้ใดมาแสดงความรู้สึกแน่ ข่อยอันเอาให้เขาเบิ่ง เขาว่า เจ้าเฮ็ดเป็นแบบส่วนโตตั๊วพะนะ เอาส่วนโตจั่งใดว่าซั่นซะนะ
เบิ่งผู้เดียว
เบิ่งแต่เจ้าผู้เดียวพะนะ เอ้า จั่งใดว่าจั่งซั่น ข่อยก็อยากให้คนเห็นนำอยู่เด้ เก็บเห็ดปวกได้หลายๆ จั่งซี้แหม ข่อยก็โพสต์อ้างเต็มที่แหม มิดซ้อยม้อย แอดมินน้อย โอ้
จั่งซั่นเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆ คนฮู้แล้วสำหรับเลขที่ห้องที่คุณย่าสุภาพเพิ่นแอดมิดก็คือ <coughs> 622 ติพ่อใหญ่คำผาน
ครับผม
เลข 622 เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เพื่อได้โชคได้ลาภ เพื่อหมานว่าซั่นเถาะ สำหรับผู้ใดเอฟซีแฟนคลับเป็นทางเลือกพ่อใหญ่คำผาน
ห่วย
อ้าว
เพิ่นว่าสิเอามื้อนี้พุ้นเด้
เอามื้อนี้
แม่น
อ๋อ มื้อนี้วันศุกร์
แม่น มื้อนี้ทั้ง
เตรียมกระเป๋าเดินทางไปต่างประเทศว่าซั่น
ทั้งน้อยทั้งหยังมาครบแล้วนี่
มาครบแล้ว
แม่น ตอนนี้น้อย ปอปอนี่มาครบแล้ว โอ้ย กดไปใส่พ่อ เตะคมชัดลึกแหม ข่อยหลงสนแหม โอ้ ข่อยกดไปหม่องนี้บาดใดนะ นี่ โอ้ย
อิหยัง
22 แอดมินน้อย
แม่นหยังล่ะ
น้อย
อิหยัง
น้อย
22 มันแม่นอิหยัง
622 เลขของย่าสุภาพ
แม่นบ่
แม่น 622
อ๋อ
พี่น้อง โอ้ย เฮ้อ
โอ้ย เรียบร้อย
22 เอ้า ล่าง ป๊าดโธ่ คุณย่า สุดยอดอีหลีคุณย่า
คลิปนี้สิบ่ได้เปลี่ยนหัวข้อใหม่ซะบ่ <laughs> คุณย่าสุภาพให้โชคว่าซั่นเถาะ
เออ
เอาจั่งซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจนำ มื้อเช้านี้ก็เว้าไปอยู่ดอกสำหรับเลขที่ห้อง 622 ของคุณย่าสุภาพเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
จั่งซั่นเนาะพ่อใหญ่ผานเนาะ
ครับ
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ